สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง VolleyballAHolic วิถีชีวิตตามติดวอลเลย์บอลครับ ในที่สุดทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราก็คว้าชัยชนะอันน่าประทับใจเหนือทีมสวีเดนไปได้ 3-0 เซตซึ่งฟอร์มการเล่นของสาวๆเนี่ยก็ทำเอาผู้บรรยายชาวต่างชาติถึงกับออกปากชื่นชมในทุกจังหวะเลยครับ วันนี้แอดได้รวบรวมคำพูดเด็ดๆจากผู้บรรยายในแต่ละแต้มมาแปลให้ทุกคนได้ชมกันครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่าพวกเขาจะทึ่งกับความสามารถของนักกีฬาไทยในแต่ละจังหวะมากน้อยแค่ไหนครับไปชมกันเลยครับ พอลูกนี้จบลงไปนะครับเป็นการทำแต้มจากพิมพิชยานะครับทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่า ลูกนี้เป็นการตบที่สุดยอดมากในมุมแคบๆเพื่อตีกลับไปได้ทำได้สวยงามมากตบเลียดเส้นไปเลยจากก๊กรัมเรากำลังจะมีเกมที่มันๆแล้ว และทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยมาเสริมต่อว่าทีมไทยจะพยายามใช้ความเร็วนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นั่นคือสิ่งที่พวกเขาถนัด คุณเห็นได้ชัดเจนในสถานการณ์นั้นเลยบอลมันถูกส่งไปเร็วกว่าตัวบล็อกนั่นคือโอกาสเดียวที่พวกเธอจะหนีบล็อกสูงๆได้ ในระหว่างที่มีการแข่งขันครับทางผู้บรรยายเขามีการพูดถึงบรรยากาศกองเชียร์ของประเทศไทยด้วยนะครับผู้บรรยายผู้หญิงเขาบอกว่าแฟนๆก็รู้ว่าแบบนี้สำคัญแค่ไหนเหมือนกันนะเพราะตอนแข่งกับอียิปต์อะไม่รู้สึกว่าเสียงจะดังขนาดนี้เลยหรือฉันคิดไปเองนะเขาถามผู้บรรยายผู้ชายนะครับทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่า ไม่ใช่แน่ๆคุณไม่ได้คิดไปเองแน่นอนครับอันนี้ก็เหมือนเป็นจุดสังเกตที่ทางผู้บรรยายเขาสังเกตนะครับว่า เหมือนเสียงเชียร์ที่เราเชียร์ตอนเราแข่งกับอียิปต์อะไม่ได้ดังเท่ากับเสียงเชียร์ที่เราเชียร์ตอนแข่งกับสวีเดนแสดงว่าอันเนี้ย เหมือนเขากำลังบอกว่าคนไทยอะรู้ว่าแมตช์เนี้ยมันสำคัญนะ อะไรประมาณเนี้ยครับ ลูกต่อมาครับเป็นลูกที่เขาชม กับบอลแรกที่เราเปิดได้ดีครับแล้วก็มีการชมพรพรรณด้วยว่าเป็นเซตที่สุดยอดมากครับทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าคนแรกนี่เปิดบอลแรกได้ดีเลยครับบอลเข้ามาตรงหน้าพรพรรณแล้วเธอก็เซตต่อไปด้านหลังได้อย่างรวดเร็วเป็นความเร็วที่ดีมากในจังหวะรุกทำแต้มครับทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยมาบอกว่าตอนนี้พรพรรณทำได้ดีมากในการเพิ่มความเร็วให้กับบอล ไม่ว่าเธอจะส่งบอลไปในทิศทางไหนเธอก็สร้างปัญหาให้กับตัวบล็อกกลางของสวีเดนได้จริงๆในลูกต่อมาครับเป็นลูกที่เขามีการพูดถึงลูกเสิร์ฟอันหนักหน่วงทางสวีเดนนะครับ เหมือนเขามีการวางแผนไว้แล้วว่าเวลาเล่นกับทีมประเทศไทยเนี่ยจะต้องเสิร์ฟหนักๆให้บอลแรกของทีมไทยเปิดมาไม่ดีนะครับเพื่อตรงนี้จะได้กดดันให้ทีมไทยเปิดบอลแรกแล้วก็บุกไม่ได้นะครับทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่าตอนนี้ต้องระวังพรพรรณให้ดี เดี๋ยวเธอจะทำอะไรคล้ายๆเดิมกันอีกครั้งหนึ่ง ผู้บรรยายผู้ชายก็เลยพูดเสริมว่าลูกเสิร์ฟลูกลอยหมุนหลังของแอนเดอร์สันน่ะไม่ได้สร้างปัญหากับทีมรับเลย และเป็นผลทำให้ทีมไทยทำแต้มจากจังหวะรับนี้ได้ ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่านี่คือหนึ่งในกลยุทธ์ของโค้ชไมเคิลอย่างแน่นอน นั่นคือการเสิร์ฟให้หนัก เพราะคุณจะไม่สามารถปล่อยให้ทีมไทยได้อยู่ในจังหวะที่ถนัด ตรงนี้เขาใช้คำว่า comfort zone นะครับ เขาบอกว่าเป็นการเสิร์ฟหนักเนี่ยจะปล่อยไม่ให้ทีมไทยอยู่ในจังหวะที่ถนัดในเรื่องของความเร็วของเกมรุกได้ เพราะถ้าปล่อยเมื่อไหร่ นั่นคือสิ่งที่ทีมไทยจะบวกกลับอย่างรวดเร็วเลยล่ะ อันนี้คือทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาบอกนะครับว่า ทางสวีเดนเขามีการเตรียม เสิร์ฟหนักๆมาจะได้จี้ไทยจะได้ไม่เปิดบอลแรกได้ดี แล้วก็ทำเกมรุกได้เร็ว ในลูกนี้ครับเป็นลูกที่ทางผู้บรรยายผู้ชายเขามาพูดถึงการยืนผิดที่ของทางไมเคิลนะครับก็คือโค้ชที่เหมือนยืนใกล้สนามจนเกินไป แล้วก็ ทางผู้บรรยายผู้หญิงเขามาพูดถึงการที่ไทยใช้ประโยชน์จากบล็อกที่สูงยังไงนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายเขาเลยบอกว่าสเตฟสันนะเสิร์ฟได้ยากมากครับ อันนี้หมายถึงฝั่งสวีเดนเสิร์ฟมาที่ไทยนะครับเขาบอกว่าเป็นลูกที่เสิร์ฟยากมากๆครับ ทำให้ไทยต้องถอยออกไปจากหน้าเน็ต นี่เป็นโอกาสแต่ก็พลาดทำแต้มไปอย่างน่าเสียดาย และผมจะบอกอะไรให้นะ เมื่อไหร่ที่โค้ชไมเคิลยืนผิดที่ ลูกบอลตกลงไปโดนเท้าเขา และมันจะทำให้สตาฟเซนน่ะลังเลที่จะวิ่งไปรับลูกนั้นด้วย ส่วนผู้บรรยายผู้หญิงเขาไม่ได้สนใจประเด็นนี้ แต่เขาสนใจที่ไทยตบผ่านฮอกไปได้ยังไง ทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาเลยบอกว่า แต่เธอตบผ่านฮอกไปได้ยังไง คุณคงคิดว่าคนสุดท้ายที่จะตบใส่ก็คือฮอก แต่นั่นแหละคือสิ่งที่ทีมไทยทำ พวกเขากำลังใช้บล็อกที่อยู่ตรงหน้าที่สูงให้เป็นประโยชน์อยู่ พอลูกนี้จบไปนะครับ ทางผู้บรรยายทั้งสองคนเขามาชมเรื่องการรับบอลแรกที่ดี แล้วก็ทัดดาวที่เก่งในเรื่องของบอลเร็วนะครับ ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่า ทีมที่รับบอลแรกได้ดีที่สุด มักจะเป็นทีมที่ชนะค่ะ และลูกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุด แสดงให้เห็นว่าทีมไทยสามารถเล่นบอลเร็วได้ยอดเยี่ยมมาก ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยมาเสริมตรงนี้ครับว่าทัดดาวจัดการลูกตบนั้นลงไปได้ เธอเคยเล่นวอลเลย์บอลในญี่ปุ่นให้กับทีมบลูแคสครับ เธอเข้าจู่โจมลูกนั้นได้อย่างรวดเร็วสุดๆไปเลย ต่อมาครับก็เป็นลูกที่ทำแต้มจากทางทัดดาวด้วยบอลเร็วเหมือนเดิมนะครับ เมื่อทำแต้มจบลงไปนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่า เธอเข้าจู่โจมลูกนั้นยังรักษาการนำอยู่ แถมยังคงมุ่งมั่น ทีมไทยทำได้ทั้งหมดเลย ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยมาบอกว่า และเปิดบอลแรกได้ดีมากๆเลย ฉันหมายถึงลูกเสิร์ฟแบบ float ถูกจี้ไปที่หัวเสาของฝั่งไทย แต่ก็นั่นแหละ บอลถูกรับแล้วก็เปิดบอลแรกได้อย่างสมบูรณ์แบบ บอลได้ถูกเปิดในตำแหน่งบนหัวของตัวเซตพอดีเป๊ะ ทำให้ทีมไทยมีตัวเลือกมากมาย ที่จะเลือกได้เลยว่าจะส่งบอลให้ใครเป็นคนทำแต้ม พอลูกนี้จบลงไปนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยมาชมตรงนี้ครับว่าตอนนี้เกมของประเทศไทยเนี่ยกำลังไปได้สวยเลย ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่า ตีทำแต้มได้อย่างสมบูรณ์แบบไปเลย การเล่นแบบ overload ที่หน้าตัวบล็อกกลางของสวีเดนทำให้ตัวบล็อกกลางไม่สามารถขยับไปปิดหัวเสาได้ทันเลย เพราะตัวบล็อกกลางของสวีเดนน่ะต้องคอยระแวงการโจมตีจากแดนกลางเป็นอย่างมาก เพราะก่อนหน้านี้ทีมไทยก็ใช้ลูกแบบนี้ทำแต้มมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง ทำให้ตัวตบหัวเสามีโอกาสทำแต้มแบบตัวต่อตัวหรือ ที่จะได้แต้มกับบล็อกเดี่ยวได้ ซึ่งตบได้ง่ายกว่ามากๆค่ะ เสริมเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้นิดนึงครับ กลยุทธ์การเล่นแบบ overload ที่ผู้บรรยายผู้หญิงเขาพูดถึงก่อนหน้านี้ครับ เป็นการเล่นที่ทีมไทยส่งผู้เล่นขึ้นจู่โจมพร้อมกันในตำแหน่งใกล้เคียงกันด้วย จากคลิปก็คือหัวเสาแล้วก็ตัวบอลเร็วอยู่ใกล้ๆกันเลย อยู่ใกล้กันไม่พอขึ้นพร้อมกันไปอีก การใช้เทคนิคตรงนี้ครับ เพื่อดึงตัวบล็อกคู่แข่งให้มาปิดไปทางนั้น ทีนี้พอทีมไทยนะครับทำแต้มได้แบบเป็นกอบเป็นกำนะครับ ทางโค้ชสวีเดนก็เลยขอเวลานอกนะครับ ทีนี้ ก็ขอเวลานอกไปเรื่อยๆนะครับ ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่า ฉันน่ะได้ยินแล้วก็คิดว่าโค้ชไมเคิล กำลังพูดถึงเรื่องบล็อกโดยเฉพาะเลยค่ะ เขาบอกว่าพวกเขาบล็อกสูงเกินไปนิดหน่อย เราต้องวางแขนข้ามไป ทีนี้ผู้บรรยายผู้หญิงเขาเลยมาเสริมในมุมมองของเขา ความหมายก็คือว่าผู้บรรยายผู้หญิงเขาเคยเป็นบล็อกมาก่อน เขาก็เลยบอกว่า แต่ในมุมมองของตัวบล็อกแล้ว มันเป็นเรื่องยากมากๆเลยนะที่จะทำแบบนั้นได้ เพราะอะไรนะหรอ ก็เพราะว่าเมื่อทีมอย่างไทยบุกเข้ามา ซึ่งมันเร็วขนาดนั้น คุณไม่มีเวลามากพอที่จะบล็อกได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย ต่อมาครับเป็นลูกที่ทางผู้บรรยายผู้ชายถ้าได้ไปฟังเสียงนะครับ แต่ทีเนี้ยมันลงเสียงไม่ได้ เขามีความชอบมากๆ เขาตื่นเต้นมากๆกับการตีลูกเนี้ยของวิมลรัตน์ก็คือไก่นะครับ ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ เขาเลยบอกว่า ลูกเนี้ยเป็นฟรีบอลให้ประเทศไทยครับ พวกเขาอาจจะนำไป4แต้มได้ในลูกนี้ ทีนี้พอวิมลรัตน์นะครับ ทุบทำแต้มลงไป เขาตะโกนบอกบอสแล้วโอ้โหใช่เลย พวกเขาตบทำคะแนน วิมลรัตน์ตบลูกนั้นได้ เป็นการเล่นที่ยอดเยี่ยมมาก อันนี้คือทางผู้บรรยายผู้ชายเขาแบบ คงประทับใจมากๆ เพราะเขาแบบโอ้โหเขาใช้คำว่า what a play ก็คือเป็นการเล่นที่ยอดเยี่ยมเสียนี่กระไรนะครับ ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่า มันสนุกมากที่ได้เห็นทีมไทยเล่นด้วยความสุขแบบที่พวกเขาเป็นเสมอเลย แล้วผู้บรรยายก็เลยมาพูดตรงนี้นิดหนึ่งครับว่า โอ้นั่นแหละ เธอแค่กระโดดหลอกนิดหน่อยไปข้างหน้า แล้วเธอก็ปิดแต้มไปอย่างสวยงาม ลูกนี้สมบูรณ์แบบจริงๆ อันนี้คือเขาก็มาชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าไก่วิมลรัตน์เนี่ยตีลูกนี้แล้วก็ทำแต้มได้อย่างเด็ดขาดแล้วก็สวยงามมาก พอลูกนี้จบลงไปนะครับก็เป็นลูกอีกหนึ่งลูกที่ทางพรพรรณบล็อกได้ ผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าบล็อกได้แล้วทีมไทยขึ้นนำ5แต้มทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่าลูกนี้เป็นลูกที่ตีมาแรงมากพุ่งตรงเข้ามือของพรพรรณโดยปกติแล้วนั่นจะเป็นโซนที่คู่แข่งอยากโจมตีเพราะเธอเป็นตัวบล็อกที่ตัวเล็กกว่า แต่เธอก็ยังมีวินัยและก็บล็อกจนได้อันนี้เป็นคำชมที่ทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาชมทางพรพรรณว่า เป็นคนบล็อกที่มีวินัยมากขนาดลูกจากฮอกที่ตกมาแรงๆยังบล็อกได้เลย ต่อมาเป็นลูกที่บีมพิมพิชยาทำแต้มได้อีกแล้วนะครับทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าโอ้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมากเป็นการตบที่สุดยอดอะไรอย่างนี้จากพิมพิชยา ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยมาเสริมตรงนี้ครับว่า ตอนนี้เธอเป็นตัวตบทำคะแนนที่ยอดเยี่ยมมากโดยเฉพาะเมื่อมีผู้เล่นแค่คนเดียวที่ขึ้นบล็อกอยู่ตรงหน้าเธอ เธอมีวิสัยทัศน์ในสนามที่ดีมากในการมองเห็นว่าเธอจะตบไปในทิศทางไหน ลูกนี้ก็เป็นอีกลูกที่ทำแต้มโดยจากพิมพิชยานะครับทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าไม่สนแล้วตอนนี้พิมพิชยาทำคะแนนได้อีกแล้วเหมือนกับเล่นสนุกกันอยู่เลยตอนนี้ ทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาเลยมาเสริมตรงนี้ครับว่าใช่เลยค่ะเธอตีได้สูสีกับแฮกมากๆเลยสองคนนี้กำลังสู้กันแบบตัวต่อตัวแต่พิมพิชยาน่ะตบได้เร็วมากฉันหมายถึงว่าพิมพิชยากระโดดขึ้นตบได้เร็วมากจนแทบจะไม่มีเวลาถอยออกจากหน้าเน็ตเลย นี่มันเป็นลูกตบแบบ1จังหวะครึ่ง อันนี้เสริมให้นิดหนึ่งครับเขาใช้คำว่า one and a half tempo ก็คือ หมายถึงเป็นลูกตบจังหวะ1ครึ่งในทางวอลเลย์บอลตรงนี้ครับจังหวะ1ครึ่งคืออะไรมันก็คือการเซตที่เร็วกว่าบอลหลักปกติ แต่ไม่เร็วเท่ากับบอลเร็ว อันนี้เป็นจังหวะที่ต้องอาศัยความเข้าใจกัน มากๆเลยครับระหว่างตัวเซตกับตัวตบ อันนี้ ผู้บรรยายผู้หญิงเขากำลังชี้ให้เราเห็นว่าทีมไทยใช้บอลจังหวะที่รวดเร็วเพื่อเป็นการหลอกบล็อกของคู่ต่อสู้ แล้วก็พิมพิชยาเนี่ยก็ตบลูกนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ พอลูกนี้จบลงไปนะครับก็เป็นลูกที่เกิดการแย่งกันรับบอลแรกนิดหน่อยนะครับระหว่างศศิภาพรกับ ทางริเบโรนะครับทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่ามีความสับสนกันเล็กน้อยนะ และทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยมาเสริมตรงนี้ครับว่า ตอนที่ทีมไทยดูเหมือนจะเสียจังหวะไปเล็กน้อย ฉันหมายถึงนี่คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบ2จังหวะที่ดูไม่เข้าที่แต่พวกเธอก็ยังวางบอลในตำแหน่งที่ตบได้ และก็วางได้อย่างสมบูรณ์แบบทั้งสูงทั้งกว้างแล้วก็ชิดตาข่าย พอลูกนี้จบลงไปนะครับเป็นลูกที่แอร์ชอบมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการหลอกล่อของทางพรพรรณนะครับและก็เป็นลูกตบ3เมตรจากพิมพิชยาที่ตบได้คมมากๆแล้วก็รวดเร็วแล้วก็แรงมากๆนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าผมคิดว่าเธอจะเซตไปทางด้านหลังผมคิดว่าจะไปด้านหลังแน่ๆแต่มันไม่ใช่เลย ผมเนี่ยต้องกลับไปดูอีกทีว่ามือเธอทำอะไรอยู่นั่นเป็นการหลอกล่อที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยอันนี้ทางผู้บรรยายผู้ชายกำลังชมพรพรรณอยู่นะครับว่า หลอกล่อได้ยอดเยี่ยมมากๆทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยมาเสริมการหลอกล่อของพรพรรณตรงนี้ว่าเธอแทบจะไม่ได้ใช้ลูกตบจากแดนหลังเท่าไหร่เลยจนถึงตอนนี้ ดังนั้นตัวบล็อกของทางสวีเดนน่ะจึงเริ่มเสียจังหวะแล้วก็หลงไปแล้วเพราะพวกเขาคิดว่าบอลน่ะยังไงยังไงก็ถูกส่งไปที่หัวเสาแน่นอน นั่นจึงเป็นจังหวะที่สมบูรณ์แบบที่ทางพรพรรณน่ะจะใช้ลูกตบจากแดนหลังทำแต้ม ลูกนี้ก็เป็นลูกที่แอดมองว่าเป็นลูกที่เหลือจะเชื่อเหมือนกันใครมันจะคิดว่าเราจะเล่นบอลเร็วจาก เซตการเซตที่มาจากเส้น3เมตรเนาะทางผู้บรรยายผู้ชายในระหว่างนั้นเขาก็เลยบอกว่าโอ้พระเจ้าช่วยการรับที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งจากพรพรรณ ตอนนี้มีโอกาสจะตบทำคะแนนแล้วโอ้เธอเล่นบอลเร็วแน่นอนอยู่แล้วสวีเดนคงคิดว่าเธอจะส่งบอลไปที่หัวเสาทางด้านข้างแน่ๆ ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยมาพูดตรงนี้ครับว่านี่เป็นการเล่นโต้กลับที่ยอดเยี่ยมมากๆพรพรรณต้องหลบเพื่อนร่วมทีมอีกคนนึงเพื่อไปเซตให้ทันเธอยังคงเล่นบอลเร็วจากเส้น3เมตร ใครที่ไหนจะคิดว่าบอลนั้นน่ะจะไปที่ตัวตบบอลเร็วกันล่ะ อันนี้ก็คือเหลือจะเชื่อกันหมดนะครับว่าคือทุกคนเซอร์ไพรส์มากว่าพรพรรณเซตบอลไปให้บอลเร็วแต่ว่าตัวเองอ่ะอยู่ที่เส้น3เมตรเหลือจะเชื่อจริงๆครับ ลูกนี้ก็เป็นอีกลูกหนึ่งที่ทางพรพรรณมีการเซตลูกที่สมบูรณ์แบบแล้วก็สวยงามนะครับทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยมาชมตรงนี้ครับว่าลูกนี้มันไม่มีทางที่คู่แข่งอ่ะจะสกัดได้เลย บอลแรกเปิดเข้าจุดที่สมบูรณ์แบบบนหัวของพรพรรณพอดีเป๊ะ ซึ่งตอนนี้ เธอก็รู้ว่าพิมพิชยาอยู่ตรงไหนกันแล้ว ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยมาบอกตรงนี้ครับว่า แล้วดูความสูงของบอลลูกนั้นสิมันแทบจะลอดเสาอากาศมาเลยมันแบนราบแล้วก็เร็วมากๆเลย ลูกนี้ก็เป็นลูกที่ไม่มีอะไรครับก็แค่เขาพยายามจะสื่อว่า บอลของคนไทยอ่ะเล่นเร็วมากๆครับทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่านำ6แต้มสำหรับทีมไทยครับนี่อาจจะนำ7แต้มเลยก็ได้แล้วก็เป็น7แต้มจริงๆในเซตที่2นี้ ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยมาเสริมเรื่องความเร็วของบอลนะครับว่าบอกเลยว่าเนี่ยเร็วมากฮอกอะพยายามแอบเข้ามาช่วยบล็อกแล้วนะแต่ดูนี่สิความเร็วของบอลน่ะทำให้เธอไม่มีเวลาที่จะเหวี่ยงแขนขึ้นไปข้างหน้าได้อย่างเต็มตัวเพื่อที่จะบล็อก ตัวเธออยู่ตรงนั้นน่ะเพื่อช่วยแต่แขนของเธอไม่ได้ช่วยอะไรเลย ลูกนี้ก็เป็นลูกที่ทางผู้บรรยายเขาชมพรพรรณโดยเฉพาะนะครับ ทางผู้บรรยายเขาเลยบอกว่า โอ้โห นี่เป็นการเซตที่ยอดเยี่ยมมากๆ ตัวบล็อกกลางกระโดดแบบไม่รู้เลยว่าบอลมันจะไปทางไหน แอนเดอร์สันคิดว่าจะไปบอลเร็วแน่ๆแต่ผิดกลับส่งไปทางอื่น นี่เป็นจังหวะการกระโดดหลอกของเธอใช่ไหมล่ะ ที่ทำให้อ่านทางได้ยากมากๆเลย ทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาเลยมาพูดถึงเบื้องหลังที่โค้ชไมเคิลอะครับ ไปซ้อมที่เกาหลีก่อนหน้าที่จะมาทัวร์นาเมนต์นี้เขาบอกว่า และโค้ชไมเคิลอ่ะเคยบอกว่านี่คือเหตุผลที่สวีเดนน่ะไปซ้อมที่เกาหลีก่อนมาทัวร์นาเมนต์นี้ เพื่ออะไรเหรอ เพื่อพยายามซ้อมรับมือกับทีมที่มีเกมรุกเร็ว แบบทีมไทยยังไงล่ะ และพอลูกนี้จบลงไปนะครับ ผู้บรรยายผู้ชายเขาไม่โฟกัสที่ไหนเลย เขาโฟกัสที่การรับบอลแรกที่ยอดเยี่ยมมากๆของทางบุ๋มบิ๋มนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายเขามาชมตรงนี้ครับว่า เป็นการรับที่ยอดเยี่ยมวิเศษมากๆ ลืมเรื่องการเซตลืมเรื่องการตบไปก่อน การรับลูกเสิร์ฟเร็วลูกนั้นน่ะ มันยอดเยี่ยมจริงๆ และทางผู้บรรยายผู้หญิงก็มาเสริมตรงนี้เหมือนกันว่า ดูความแรงของลูกเสิร์ฟนั้นสินั่นไม่ใช่สิ่งที่จะรับแล้วก็ทำได้ง่าย ๆเลย แค่มีปฏิกิริยากับมันก็ว่าเก่งกันแล้ว และทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยมาพอกล้องมันตัดไปที่หน้าโค้ชนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยแซวว่า และโค้ชอะก็ชอบมากๆเลย และลูกเนี้ยก็คือ set point สำหรับทีมไทยแล้วนะครับ อันนี้คือเขาชมแบบสุดๆ คือไม่ว่าจะตบสวยแค่ไหนก็เหอะเซตดีแค่ไหนก็เถอะ แต่การรับบอลแรกที่ยอดเยี่ยมมากเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทางผู้บรรยายทั้งสองคนเขาชมมากๆเลย จากทางชัชชุออนนะครับ ลูกนี้ก็เป็นลูกที่ทำแต้มจากพิมพิชยาอีกแล้วนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าเป็นทีมไทยครับ พวกเขาได้แต้มอีกแล้ว ตอนนี้สกอร์คือ3-3แล้วครับ ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยมาพูดตรงนี้ครับว่า ฉันดูสถิติตัวเลขตลอดเลยนะ และฮาร์ตกับพิมพิชยา เป็นผู้เล่นเพียง2คนที่มีคะแนนเกิน10แต้มแล้ว และพวกเธอยังคงทำแบบนั้นได้ดี แม้ว่าลูกนี้จะไม่ใช่บอลที่สมบูรณ์แบบ พิมพิชยาไม่ได้ตบแบบเต็มแรงและเต็มวง แต่เขาเนี่ยได้ใช้การเล่นกับทิศทางบอลที่ถูกต้องมากๆลูกนี้ก็เป็นอีกลูกหนึ่งที่ทางผู้บรรยายเขาชมพรพรรณโดยเฉพาะนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่า นี่เป็นการวางบอลที่สมบูรณ์แบบอีกครั้งจากไทเลอร์เขาหมายถึงไทเลอร์ทางสวีเดนนะครับ เสิร์ฟมาอย่างสมบูรณ์แบบเลย และเขาก็ชมพรพรรณว่า และการเซตหลอกนั้นก็สร้างปัญหาให้กับตัวบล็อกกลางของสวีเดนอีกครั้ง ทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาเลยมาอธิบายกลยุทธ์การหลอกของทางพรพรรณตรงนี้ครับว่า และนั่นก็เพราะพรพรรณทำเหมือนจะเซตบอลไปที่บอลเร็วนะสิ เธอขึ้นไป และตอนตัวเธอกำลังจะตกลงมา เธอค่อยใช้มือผลักบอลออกไป ดังนั้นทั้งตัวเธอจึงบอกคุณว่าตอนนี้เธอกำลังจะเซตบอลไปที่บอลเร็ว แต่ในวินาทีสุดท้ายบอลกลับถูกโยนไปที่หัวเสาแทน ฉลาดเป็นกรดเลย และก็เป็นอีกลูกหนึ่งที่ทางผู้บรรยายเขาชมพรพรรณอีกแล้ว ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าฟรีบอลสำหรับทีมไทย ไทยได้แต้มอีกแล้ว พวกเขากำลังหนีห่างออกไปแล้ว ทางผู้บรรยายผู้หญิงคนนี้แหละ เขาน่าจะชอบ เพราะว่าลูกที่แล้วก็ชมทางพรพรรณแบบโหดมาก เขาวิเคราะห์พรพรรณได้แตกละเอียดเลย ลูกนี้เขาก็พูดเหมือนเดิม เขาบอกว่านี่เป็นการเซตบอลด้านข้างซะด้วย ฉันประทับใจกับพรพรรณมาตลอดทั้งซัมเมอร์เลยนะ ความคิดสร้างสรรค์ของเธอที่อยู่หน้าเน็ตนั้นน่ะ หาตัวจับได้ยากมากจริงๆ โอ้ อันนี้ก็คือสุดยอดมาก คือเขาชมแบบ unlimited เลย มาอีกแล้วครับ ก็เป็นอีกลูกหนึ่งที่เขาชมทางด้านชัชชุออน แต่ว่าก็จริงๆก็เน้นไปทางพรพรรณนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่เซตลูกได้สวยงาม แล้วก็คมมากๆครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายบอกว่าทางสวีเดนน่ะมีช่องว่างในบล็อกอีกแล้ว โมกศรีตบลงไปได้เลยนะครับ ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยมาบอกว่า ตอนนี้ทีมไทยกำลังรุกจากเกมรับทำแต้มได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็เป็นกอบเป็นกำเลย ทางผู้บรรยายผู้ชายมาชมทางพรพรรณครับว่ามันก็แหง่ละสิครับ เพราะตอนนี้พรพรรณน่ะทำให้ตัวบล็อกของสวีเดนน่ะเหมือนหุ่นเชิด ที่โดนเธอเชิดที่บอกให้ไปทางไหนก็ไปอยู่เลยโหอันนี้เป็นอะไรที่แอดชอบมาก เพราะบอกว่าเหมือน puppets on the string นะครับ ก็คือเหมือนหุ่นเชิดอะเข้าใจใช่ไหมครับ ความหมายที่ทางผู้บรรยายเขาจะสื่อ คือทางผู้บรรยายเขากำลังจะหมายความว่า การถูกควบคุมให้ทำตามที่คนเชิดต้องการ คือผู้บรรยายเขากำลังชมพรพรรณนะครับว่าเธอสามารถหลอกล่อ แล้วก็บังคับทิศทางการบล็อกของทีมสวีเดนได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้ตัวบล็อกของสวีเดนน่ะต้องเคลื่อนที่แล้วก็เคลื่อนไหวไปในทิศทางที่เธอต้องการ แล้วก็เลยเปิดช่องว่างให้กับเพื่อนร่วมทีมตบทำแต้มได้ง่ายๆไปเลย เหมือนกับหุ่นที่ขยับไปตามการชักใยของคนเชิดนะครับ พอนึกภาพออกใช่ไหมครับ ลูกต่อมาครับเป็นลูกที่ทางผู้บรรยายเขาวิเคราะห์การทำแต้มของทีมไทยนะครับ ที่เป็นเรื่องของการลดความเร็วนะครับ แล้วเขาก็บรรยายถึงสาเหตุที่ทางสวีเดนนะไม่ได้แต้มนี้ไปนะครับ ผู้บรรยายผู้ชายมาพูดตรงนี้ครับว่ามันคือช่วงเวลาแบบนี้ใช่ไหมครับ ที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้น เมื่อพวกเขาบล็อกได้ พวกเขาในที่นี้ก็คือสวีเดนบล็อกได้ แต่กลับไม่มีใครตามไปรับบอลต่อได้เลย ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยมาพูดตรงนี้ครับว่าใช่แล้วค่ะ นั่นฉันหมายถึงนั่นเป็นการลดความเร็วที่ดีเลย และฮอกอ่ะคุณจะเห็นว่าเธอยืนติดส้นเท้าอยู่ตรงกลางแดนหลังอยู่เลย ซึ่งนั่นน่ะคือช่วงเวลาที่คุณต้องวิ่ง คุณต้องว่องไว แล้วก็พร้อมที่จะขยับสุดๆเลย พอแต้มนี้จบลงไปครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายเลยบอกว่าทีมไทยอ่ะรุกจากเกมรับทำแต้มได้ กลับเข้ามาเข้าที่เข้าทางแล้ว แฟนๆคลั่งกันไปเลย ทุกอย่างดีงามในโลกของวอลเลย์บอลสำหรับทีมไทย ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยมาเสริมตรงนี้ครับว่า นั่นแหละคืออัตราการรุกจากเกมรับสำหรับฉัน พวกเขาไม่ยอมให้สวีเดนได้แต้มต่อเนื่องเลย ทุกครั้งที่สวีเดนได้ลองชิมชัยชนะเล็กๆน้อยๆทีมไทยก็รีบปิดประตูชัยชนะของสวีเดนทันที และนี่ก็เป็นอีกลูกหนึ่งที่ทางผู้บรรยายเขาชมการเซตของพรพรรณนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าการเซตหลอกอีกแล้วทำให้สวีเดนเสียจังหวะที่บอลเร็ว ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยมาพูดตรงนี้ครับว่า ตอนนี้ฉันพยายามนึกภาพอยู่ว่าตัวเองอ่ะเป็นตัวบล็อกกลางของสวีเดน แล้วคุณจะไม่กระโดดกับบอลเร็วได้ยังไง ฉันหมายถึงว่าสัญชาตญาณอ่ะ ทุกอย่างในร่างกายของคุณในฐานะตัวบล็อกกลางอ่ะกำลังจะบอกว่าบอลลูกเนี้ยจะต้องถูกส่งไปที่บอลเร็วแน่นอน ให้รีบกระโดดขึ้นไปบล็อกซะ แต่ก็นั่นแหละจากการหลอกล่อของพรพรรณน่ะ ไม่ใช่เลยผิดไปหมด เอาละครับมาถึงลูกสุดท้ายที่สวยๆที่แอดจะนำมาแปลให้ฟังนะครับ ลูกนี้ก็เป็นการทำแต้มจากทางพิมพิชยาโดยปกติแล้วพิมพิชยาจะเน้นตบหนักใช่ไหมครับแต่ลูกนี้พิมพิชยาเขาหยอดนะครับผู้บรรยายผู้หญิงเขาคงชอบแล้วก็เขาเลยมาพูดบอกว่าและอีกแล้วค่ะลูกหยอดก็ทำแต้มได้ไม่ต่างจากลูกตบหนักเลยทีมไทยทำได้ยอดเยี่ยมมากๆในการอ่านว่าผู้เล่นรับอยู่ตรงไหนหยอดเมื่อพวกเขายืนลึกและก็ไปลึกเมื่อพวกเขายืนอยู่ข้างหน้าโอ้โหอันนี้เป็นเหมือนเป็นแบบคำคมอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทางผู้บรรยายก็พูดผู้บรรยายผู้หญิงก็พูดนะครับเขาภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า put it short when they are long go deep when they are pulling up short ก็คือแปลว่าหยอดเมื่อพวกเขายืนอยู่ลึกแล้วก็ตบไปที่ลึกๆเมื่อพวกเขายืนอยู่ข้างหน้าโอ้อันนี้คมคายมากๆชอบมากครับและนี่แหละครับก็คือบทสรุปการแปลบทบรรยายจากผู้บรรยายชาวต่างชาติครับแอดมองว่าเป็นเกมที่เต็มไปด้วยความสนุกแล้วก็พลังใจสุดๆครับทีมไทยแสดงให้เราเห็นถึงความเร็วแล้วก็ความมุ่งมั่นที่แข็งแกร่งได้อย่างน่าประทับใจครับถ้าคุณผู้ชมครับคิดเห็นยังไงกับฟอร์มการเล่นของทีมไทยในแมตช์นี้บ้างครับคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของแอดไว้ด้วยนะครับและที่สำคัญเย็นนี้อย่าลืมร่วมเชียร์ทีมไทยกับเนเธอร์แลนด์เวลา 20:30 น.นะครับให้พวกเธอได้คว้าชัยชนะมาครองอีกครั้งสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนครับสวัสดีครับ